พอมาอยู่ภาคตะวันออก
สองตัวเหรอฮะ
ภาคตะวันออก ก็คนจีนเข้ามาทำอ้อย
อืม
อืม
คนจีนก็เลยมาทำเกวียนทรงลาว
อ่า
อืม
มาฉะเชิงเทรานะครับจันทบุรีระยองชลบุรีอ่ะที่มีงานวิ่งควายนะครับ
อืม
ก็เลยเป็นเกวียนชลบุรี
อืม
อืม
อ๋อที่มีเทศกาล
ทรงเดียวกับลาวเลย
อืม
อืม
แล้วมีนักวิชาการมาเถียงผมว่าบางคนว่าไม่ใช่ลาวของไทยเลยเหรอ อยากถามว่าใครมาก่อนกัน
อืม
อืมอืม
ใช่ไหมฮะ เออ
อ๋อเกวียนนี่ค่อนข้างจะลาวเลยใช่ไหม
ลาวเลยครับ
อ้าว
ลาวเลยเหรอเกวียน
ชลบุรีฉะเชิงเทราเนี่ยครับปราจีนบุรีเนี่ยลาวเลยครับเพราะลาวทั้งนั้น
อืม อืม
พื้นที่ครับ
เกวียนไทยไม่มีเหรอ่ะหรือว่า
เกวียนไทยมีตรงนู้นครับ
อ๋อเป็นอีกทรงหนึ่ง
ครับสวยครับอีกทรงหนึ่งซึ่งหาได้ยากมาก
อืม
ครับ
อืม
แต่ทรงนี้คือลาวเลย
ทรงนี้คือลาวอ๋อ
ครับ ชลบุรีคือลาวเลย
ครับครับ
เขาเป็นทุกอ้อยครับ
อ่าฮะ
เออ
เขาทำไร่อ้อยหลายร้อยหลายพันไร่เงี้ย
อ๋อ
เออ
อ๋อค่ะ
เกวียนก็เลยมีหน้าที่บรรทุกอ้อยไปส่งโรงหีบ
อืมอาจารย์จะเป็นไทยพวนนะ
อืม
อืม
เออ
ไทยพวน
ไทยพวนก็จะเป็นเชียงขวางแขวงเชียงขวาง
ครับ
อ๋อเชียงขวาง
ของเรา เออทุ่งไหหิน
เอ๊ะเชียงขวางพวกพี่ที่เพชรบุรีป่ะ
อ่าเพชรบุรีนั่นเออ
อันนั้นกลุ่มนั้นน่ะกลุ่มนั้นน่ะ
อันนั้นคือเขาสร้างผ้าอัตลักษณ์ของเขาเอง
อ่าอันนั้นของผ้า
แต่ผ้าที่เขาใช้เป็นผ้าซำเหนือผ้าอะไร
เออผ้าซำเหนือ
เออ เขามั่ว
มัว
เขามั่ว
ก็ที่บอกของเขาไม่แท้
มียายเคยเล่าว่ามีคนที่นุ่งซิ่นแบบพวนมาตั้งแต่ที่มาอยู่สุพรรณนะครับ
ค่ะ
ก็คือตั้งแต่รุ่น ยายของยาย
อืม
อืม
กี่ชั่วคนแล้วครับ6 ชั่วคนแล้ว
เออเออเออแต่
อืม
ครับ
ผ้าสุด
แล้วเขาทันเพราะว่าเขาอายุ100 กว่าปีที่ตายแล้วก็นุ่งซิ่นแล้วเขาจะเล่าให้ฟังว่าไทยพวนนุ่งซิ่นอย่างนี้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 เขายังถึงมีอุปกรณ์ทอผ้าและการปั่นฝ้าย
อืม อืมอืม อืม
การฟั่นปอที่แม่น้ำท่าจีนนะ
อืม เพราะผมดูไทยพวนในเมืองไทยนี่ ไม่เหมือนกันสักลายหนึ่ง
ที่เหลือดั้งเดิมที่สุดก็คือบ้านหมี่ครับ
บ้านหมี่
มันมี
ลพบุรีครับเพราะเขา
ลพบุรี
อืม
จะไปมาหาสู่กัน
อันนี้ก็พวน
ดั้งเดิมเหมือนกัน
อืมอืม
แต่ว่าลายมัดหมี่นี่มาที่หลังนะครับแต่พวนเดิมก็คือจะต้องนุ่งซิ่นลายเล็กๆๆเป็นริ้วๆครับ
ลายของบ้านหมี่คือลายดั้งเดิม
ครับ ดั้งเดิมคือของเก่านะครับแต่ของใหม่ที่เป็นมัดหมี่นี่ไม่ใช่ครับมัดหมี่ไทยใหญ่ไม่ใช่ครับ
อืม อ๋อ อ๋อต้องไปดูของเก่า
ในพิพิธภัณฑ์
ต้องไปถามเขาอีกว่าอันไหนของเก่า
ครับมีครับ
ที่พิพิธภัณฑ์สุพรรณบุรีมีใช่ไหมพี่
อ๋อ
ไม่ทราบมันไม่เข้าแบบ
ไม่รู้
แต่ถ้าบ้านของมัดหมี่มี
อ่า
อ่าที่
ป่าแดงก็ไปจากบ้านหมี่
ไทย
อืม
คือชาติพันธุ์ในเมืองไทยนี่ไทยพวนมากที่สุดนะ
เยอะ ใช่ใช่
เออ
แต่เขาไม่ค่อยมีอัตลักษณ์เหมือนไทยดำไงครับ
เยอะเยอะ
ใช่ใช่
พวกส้มเขาถือผีมันก็เลยยังอยู่
เออ
คนพวนแต่ทอผ้าเก่งไง
เขาทอผ้าเก่ง
เหมือนไปอยู่หาดเซี่ยวน่ะ
อืม
ใช่
ไปทอผ้า
อาหาดเซี่ยวสุโขทัย
อุดิตไงครับ
เขาไปทอผ้าภาคเหนือ
พี่ดำไง
เหมือนเมืองฮุนนะครับ
พี่มืดพี่มืด
เออ
ผ้าไทยลื้อเมืองฮุนน่ะ
เออ
อ่าผ้าไทยลื้อ
ก็คนไทยพวนเอาไปทอผ้าลื้อ
เออ
นะครับ
เออ
แต่คนไทยพวนนี่ฝีมือในการทอนี่ก็สุดยอดจริง
ครับทอเก่งครับ
แต่เขาไปทอผ้าตระกูลอื่น
ๆเออไปทอผ้าตระกูลอื่นก็รับจ้างทอ
ทอได้หมด ก็พวนที่มาอยู่แม่น้ำท่าจีนนะครับเขาเรียกว่าแม่น้ำเนี่ยมาทอจงกระเบนทอมุ้งทอสลง
เออ
เอองานฝีมือเขาทอเขาเก่ง
เออ
ยายผมยังทอจงกระเบนนะครับ
เออเออครับ
อ๋อ
แสดงว่าใช้ฝีมือตัวเองไป
ใช้ฝีมือตัวเองในส่วนของตรงนั้นแล้วก็ทำให้
เออ
ทำค้าขายได้ไงฮะ
คนอื่นๆ อ๋อ
เออเออ
เหมือนเป็นช่างอะเนาะเหมือนเป็น
เออเออ
ไปอยู่เทรนไหนก็เอาเทรนนั้นอ่ะ
ช่าง
เออ
อ่า
เอ๊ะแล้วที่ชุดสีดำๆที่เขาใส่นั่นคือชุดเวียดนามใช่ไหม
เสื้อที่พวน ที่เชียงขวางใส่เหรอฮะ
ยาวๆ
เชียงขวางอะ
เออ
น่าจะน่า ถ้าในภาพเก่ามันจะเป็นของเก่าเขาเพราะมันตระกูลอยู่ใกล้กับซำเหนืออยู่ใกล้กับไทยดำเดฟูเงี้ยครับมันใส่เสื้อผ้าเหมือนกันอยู่แล้วแต่พอมาอยู่บ้านเราเนี่ยมันก็เหลือแต่ผ้าคาดนม
เออ
แล้วก็เปลี่ยนจาก
อ่า
อ่า
ซิ่นมาเป็นโจงกระเบน
อืม อ๋อก็มาเปลี่ยนตามไทย
เปลี่ยนตามเลยครับเทรนไหนเทรนนั้นเลยครับคนพวนนะ
เปลี่ยนตามยุคสมัย
อ๋
ครับ
อ่า ผู้นำแฟชั่น
อ
อ่าใช่ครับ
เออเออ
เปลี่ยนแปลงง่ายสุด
ของตัวเองเลยหายไปเลย
ครับ
เออของตัวเองก็แบบคือ
เออ
อย่างตรงเนี้ยมันอยู่ใกล้เมืองไงครับอยู่
เป็นความฝีมือ
เออ
ใกล้เจ้านายแล้วก็บ้านที่อยู่ท่าจีนนะเป็นเจ้านายเมืองพวนเยอะ
เออ
เยอะกว่าพวกบ้านหมี่ พวกบ้านเศร้าสนามแจงเงี้ยครับ
เออ ครับ
ทางนู้นก็เลยเหลือซิ่นเยอะกว่ากินข้าวเหนียวเหลือเยอะกว่า ครับบ้านนี้ข้าวเหนียวเลยหมด
อืมอืม
อ
เออ
แต่ทำนาข้าวเหนียวนะครับ
ืม
ทำ
ถ้าเออ
ทำเอาไว้ใช้
นาข้าวเหนียว
ทำนา
พิธีการเงี้ย
เออ อย่างงานสำคัญตอนนี้มีงานกำฟ้างานเดียว
กำฟ้าครับ
กำฟ้ากันฟ้าแต่เคยไปที่แพร่
กำฟ้าใหญ่ใหญ่สุดของไทยพวน
กำฟ้าก็เหมือนตรุษจีนนะฮะ
อ่า
อ่าอ่าอ่า
อาการเดียวกัน
อ๋อ ใหญ่ใหญ่ที่สุดที่จัดในเมืองไทยที่ไหน
มันก็
แพร่ไหมพี่
เวียนกันหมดแล้วครับ
เวียนกันหมดแล้ว
เวียนครับสลับปีกันแล้วครับ
เออเออเอออ๋อเขาจะเวียน
แล้วแต่
ครับ
เห็นว่าจัดเดือนสาม
สามค่ำครับ
เออสามค่ำเดือน
ครับจริงๆแล้วมันกำ3 วันนะครับ
เออ
แต่เคยไปที่จังหวัดแพร่
มันคืองานตรุษจีน
กำฟ้า
ตรุษจีนนะ
ก็คือปีใหม่
คือตรุษจีน
ครับ
เออ
อ๋อ
มันจะใกล้กันเลยครับกับฟ้ากับตรุษจีนนะครับ
เออเออครับครับ
เพราะฤดูกาล อยู่ทางเหนือเนี่ยมันจะไวกว่าข้างล่างใช่ไหมครับฝนก็ตกเร็วกว่าอย่างเงี้ยครับอย่างเช่นบั้งไฟพวนเนี่ยจะเอาเดือน
อืม อืม
5
อืม
พอมาละต่ำลงมาจะเดือน 6เงี้ยครับ
อืม
สงกรานต์จะไปพร้อมกับไทยลื้อเพราะมันอยู่ใกล้กันนะฮะ
อืมอืม
พร้อมกับรัชฉานเช็ดเชียงตุงเงี้ย
อืม
อืม
เออสวยมากเลย
เดี๋ยววันหลังคงจะต้องมาคุยเรื่องไทยพลต่ออีกทีนะ
พอขอ <laughs> พอดีจะทำเรื่องชาติพันธุ์กัน
<laughs> ผมอยู่กับยายแล้วยายเป็นคนศึกษามาก่อนอยู่แล้ว
อ่
เออ
ยายเป็นหมอลำพวนอยู่แล้วไงครับ
า
อ๋อฮะ
ครับมันก็เลย
อ๋อ
ต้องเล่าเรื่องเออต้องเล่าเรื่อง
นอนคุยมาตั้งแต่เด็ก เล่าทุกวันครับ
เออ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 ครับ
จากผมไม่เคยทอผ้านะ เล่าจนผมทำได้หมดเอา
เออครับ
โอ
คือเลคเช้อร์ก่อนอ่ะ
เออ
ลงแลบไปลงเอง
อ่าค่ะ
เออ ยายเสียแล้ว
เสียแล้วครับ
อ๋อครับครับ
อาจารย์สอนวิชาอะไรคะที่
วิทย์ครับ ไม่เกี่ยวข้องกันเลยครับ
วิทยาศาสตร์
อ๋อ
เขาให้ไอ้สสปให้ผมเป็นครูช่างศิลป์ไง
เออ
เออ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 ยังคิดว่าจะ
ย้อมสีธรรมชาติ แล้ว ผมก็ใครก็มาถามผมผมจบอะไรผมจบอะไรจบสิ่งทอหรือว่า
เออ เออ
เออดูดูเออหรือทั้งศิลป์อะไรอย่างเงี้ย
แล้วที่เก็บของเหล่านี้นี่ก็คือ
มันเกิดมามันชอบเลยครับผมบอกไม่ถูก
อ๋
อย่างบ้านเนี้ยเกิดมา
อืม
อ
มันชอบเลยครับมันก็เลยทำเขาบอกว่าผมเป็นครูช่างทำบ้านไม่เกี่ยวเลยครับ
อืมอืม อืมคนละเรื่องเลย
อืม
โอ้โคตรเง่าไม่เคยมีเลยครับ
เออ
<laughs> บางทีมันอยู่ในสิ่งที่เรารักนะ
เออ อย่างนี้ครอบครัวทำมาก่อนไหมฮะ
ไม่มีครับพ่อแม่เป็นครูหมด
เหรอ
ครับ
อ๋อแต่นี่เราเก็บเองคนเดียว
คือชอบเป็นของสะสม
ทำเลย
โอ้นี่สุดยอดเลยนะ
หรือใช่ไหมคะผม
สะสมเหมือนกับทำวิทยาทานนะครับคือไอ้ความไม่รู้ของเราเนี่ยเราไปชอบเอาของเก่ามาแกะครับ
อ๋อ
เหมือนทำผ้าเหมือนกันครับ
อ่า
เอาผ้าเก่ามาแกะเอาฟืมเก่ามาแล้วมาหัดถักเองเนี่ยครับทำกี่เองทำทุกอย่างครับ
แกะลาย ใช่ไหม อืม โอ้สุดยอดเลย
ครับ
ยังไม่มีตะปูเลยถูกไหมฮะ
ไม่มีครับแต่เดิมไม่มีครับใช้การขันหนังแต่ก่อนเป็นหนังนะครับเดี๋ยวนี้เป็นลวดแล้ว
นี่ไงนี่ไงนี่อย่างเงี้ย
อ่ะไม่มีตะปูเลย
อ๋อพวกนี้แต่ก่อนเป็นหนัง
เป็นหนังครับ
หนักเลยเนาะ
อ๋อ
หนังหมดครับหัวแอ
แม้กระทั่งเรือนป่ะครับ
เรือนจะมีแค่ตอนที่เอาฝาเข้าไปติด
นี่ไงอย่างเงี้ย
อ่า
มีสี่ตัวแล้วก็มีที่ติดแปรกับยันทันโครงสร้าง
เขาเอา แล้วเขาก็เอาไม้อีกอันหนึ่งไป
อ่า
นะครับ
ต่อมัดไปต่อกับวัว
ครับแค่นั้น
ใช่
ยังไม่มี
เพราะผมเข้าใจนะว่าโครงสร้างโลหะเมื่อก่อนมันน่าจะหายาก แต่เขาเก่งมาก
ตะปู ใช้ตะปูจีนครับ
อืม
อืมของพวกนี้มาจากจีน
ที่เป็นตัวใหญ่
ไม่ใหญ่ครับมัน
อืม
ประมาณตะปูสามเนี่ยครับ
ๆอ๋อ
สามนิ้ว
ครับ
อืม
ตีฝาเข้า
อืมจีนเขาก็
แล้วเขาใช้
อ๋อแต่ก็มีบ้าง
ต้นทุนมหาศาลนะพี่เนาะ
จังรูรองหัว
อืม
แหวนนะทำแหวนนะ
สร้างกันเลย
พวกซ่อมแปลงอย่างนี้ก็
หนักเนาะ
ครับ
คิดเอาเอง
ครับ
อืม
สร้างสรรค์ใหม่
อืม
อ๋อแล้วเขาก็ใช้เหล็กตีเป็นแผ่น ล้อมล้อไว้ใช่ไหมคะ
อืม
ไอเนี้ยถ้าเห็นล้อเกวียนที่ไหนใส่เหล็กเนี่ยหมายถึงว่าเขาอยู่พื้นที่หิน
อาจารย์ อ๋
อ๋อ
อ่า
อ
2,000 ปี
เพราะสมัยก่อนไม่มียางนะใช่
มันจะโดนหิน
ใช่
ไหมคะ
เนี่ยอ่า
บิ่นครับไม้ประดู่มันจะบิ่น
อื
ถ้าเป็นกรวดเป็นหินมันจะบิ่นแต่ถ้าเป็นดินเหนียวนะไม่มีครับ
ม อื ม ก็จะเป็นไม้ปกติ
เป็นไม้ถ้าเพราะอีตรงที่มันอยู่กับเหล็กเนี่ยตรงนี้จะผุก่อน
ค่ะ
ไอ้ถ้าไม่ใส่ก็ล้อแตกนะครับ
อืม อืม
วิศวกรรมเมื่อก่อนก็ไม่เบานะ
อาจารย์จริง
ล้อมันต้องประดู่เหรอ
แล้วทำถ้า
ใช่ไหม
ไม้
เป็นวงกลมเขาใช้
มีถ้าเป็นเขมรใช้พยุงครับถ้าเป็นฝั่งลาวใช้ประดู่ครับ
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าเสี้ยนมันวน
ไม่
อืมอ๋อเสี้ยน
ครับ
น่าจะถึงยุคเหล็ก
ครับเสี้ยนไม้ คันตรงคันไถเป็น
เสี้ยนมันวน
มีเหล็กแล้วเหล็กมีเหล็กแล้ว
ประดู่หมดครับ มันหักยาก
อาจารย์มีเหล็ก
เออ